SHIBA INU นะครับ ศักยภาพการเติบโตในอนาคตเนี่ยของมันเนี่ย จะมีอย่างแน่นอน แต่ปัญหาคือว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เห็นว่า ชิบะเนี่ย มันจะไปต่อได้ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจด้วยกัน นะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าชิบะเนี่ย สามารถเติบโตไปได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ก็มีประสบการณ์พิเศษของ ชายผู้หนึ่งนะครับ ก็มีชื่อเสียงจาก YouTube นะครับ ในปี 2013 นะครับ คนนี้ชื่อ Davinci Jeremie นะครับ น่าจะสะกดประมาณนี้นะ ถ้าผมสะกดพลาดไปก็ขอประทานอภัย นะครับ เขาบอกว่าในช่วงปี 2013 เนี่ย ชิบะเนี่ยได้ถึงจุดพิสูจน์เดียวกับ Bitcoin เลย นะครับ เพราะเขาเนี่ยเป็นนัก เล่น เหรียญต้นน้ำในตำนาน นะครับ นั่นก็คือ Bitcoin เพราะเขาเล่นตั้งแต่ปี 2013 ตอนนั้นนะครับ ราคาของ BTC เท่ากับ 0.01 BTC เลย นะครับ เขาก็บอกว่าเขายังไม่เคยขายเลย จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ BTC จากราคาที่ต่ำกว่า 1 ดอลลาร์ นะครับ มันก็ทำ all time high แล้ว นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับปี 2021 ที่ 69,000 นะครับ แต่เราก็เห็นแล้วว่า อยู่ที่ประมาณ 23,000 ก็คือกำไรอย่างมหาศาลแล้ว เขาก็เก็บตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ อันนี้เป็นการโพสต์จากคุณ Davinci นะครับ Jeremie นะครับ ก็วันที่ 26 มกราคมปี 2023 นะครับ เขาก็ ออกมาวิเคราะห์ Bitcoin นะครับ ว่าเขาเคยถือมาคราวนี้ตั้งแต่ Bitcoin ในยุคแรก นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า แอลคอยที่เขาควรจะลงทุนคืออะไร เขาบอก ชิบะแน่นอนนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ย เป็นอะไรที่เขาสนใจ นะครับ ราคามันต่ำมากๆ ซึ่งเขาบอกนะ เขาลงทุนชิบะตั้งแต่ปี 2020 เหมือนกัน นะครับ การลงทุนของเขาคือ100ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2021 และให้ผลตอบแทนเป็น 48 ล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาปี 2021 นะครับ เห็นไหม เขาถือชิบะราคาขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ จาก100ดอลลาร์ไปถึง 48 ล้านดอลลาร์ นะครับ ดังนั้นเราเห็นแล้วว่า เหรียญน่ะ มันโตขึ้น ตามกาลเวลา แต่ผมไม่ได้ confirm ว่าทุกปี นะครับ เพราะปีที่แล้วมันเจอสงคราม มันเจออุปสรรคอะไรที่ ทำให้คริปโตโดนกด นะครับ แล้วก็ใครที่ ว่าเอ้ยชิบะมันก็อยู่ได้เท่านี้ ผมบอกไม่จริง นะครับ ถึงแม้ว่าชิบะเรียมเนี่ย มันจะไม่เปี้ยงป้างอย่างที่คุณคิด นะครับ ชิบะ เรื่องของเมตาเวิร์สจะเป็นจุดสุดยอดที่ต้องใช้เวลานาน แต่ยังไงส่วนตัวแล้วนะครับชิบะจะตาม Ethereum กับ Bitcoin โดยปริยายนั่นเอง ยิ่ง Bitcoin ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ชิบะก็จะราคาเพิ่มขึ้น ในปีนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆก็ได้ นะครับ เนื่องจาก recession เนี่ยแหละ ฉะนั้น อย่าประมาท ในตัวคลิปเราเห็นแล้วนะว่า Bitcoin ตั้งแต่รุ่นแรก ราคาเท่าไหร่ของซาโตชิเท่านั้นเอง นะครับ ตอนนี้มาถึง 23,000แล้วเป็นที่เรียบร้อยดอลนะครับ จาก all time high สูงสุดคือ 69,000 ยังไง Bitcoin ก็ยังไปต่อได้แน่นอน นะครับ เราจะได้เห็นปีนี้ราคาที่เท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้น มันมีเรื่องของ recession เนี่ยแหละ ที่เราน่าจับตามองที่ เราแค่ ใส่ SHIBA INU 10 ดอลในวันนี้ นะครับ แล้วถ้าเกิดอีกสัก 2 หรือ 3 ปี เราได้เก็บเกี่ยวผลของมัน เราจะได้ เงินอย่างมหาศาล นะครับ อย่างที่ คุณ Davinci Jeremie นะครับ เป็นคน ซื้อชิบะไว้ตั้งแต่ต้นปี 2021 ซึ่ง เมื่อเราเทียบกับไทม์ไลน์แล้วนะครับ ในต้นปี 2021 เนี่ย ในเดือนมกราคมชิบะ จากที่มันเปิดตอนเดือนสิงหาคมปี 2020 มันพุ่ง ไปเป็น0 10 ตัวหรือ 9 ตัว เดือนมกรามันย่อมาเหลือ 12 ตัว แล้วคนนี้เข้าไปซื้อตอนราคาต่ำสุด ซึ่งเขาก็ทำแบบเดียวกับ Bitcoin เหมือนกัน และเนี่ยนะครับเป็นบทเรียนว่า เหรียญน่ะมันมีค่า นะครับ ตามกาลเวลา คุณคิดว่า 10 ปีไปเท่านี้คุณก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องสนใจมัน นะครับ คุณคิดว่ามันไปได้เท่านี้อีก 3 ปี คุณ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคอมเมนต์นะครับ ลองให้ปล่อยให้มันไปนะครับ แล้วจะไปลงทุนอะไรกับมันเยอะ เหรียญพวกนี้10 ดอลลาร์ก็ได้แล้วนะครับ หรือ100 ดอลคุณก็ได้แล้ว นะครับ ทิ้งไว้ยาวๆ ถ้าเกิดคุณเป็นสายเทรด ผมก็แนะนำว่า อย่าเล่นเหรียญนี้ นะครับ มันไม่คุ้มกับคุณ มันจะคุ้มแค่บางจังหวะที่มันพุ่งเท่านั้นเองแหละ เพราะเหรียญนี้วาฬถือเยอะ นะครับ แล้วคุณบอกว่าถ้าวาฬเห็นค่าของมันจริงๆเนี่ยทำไมต้องทิ้งนะครับ เขาทิ้งแค่การคัดลอสเท่านั้นเองนะครับ เขาทิ้งเพราะ ชิบะเนี่ย มันไปตามตลาดเท่านั้นเองนะครับ เขาไม่ได้ทิ้งเพราะไม่เห็นค่า เขายังมีอยู่นะครับ แต่เขาต้องคัดทิ้ง เพื่อเขาจะเกิดผลกำไรสูงสุดในแต่ละช่วง เพราะเขาก็รู้ว่าราคา เหรียญแอลคอยตอนนี้มันยังไม่วิ่ง นะครับ ไม่ต้องไปคิดมาก นะครับ ยังไงวาฬก็เห็นค่าของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ คุณอาจจะเห็นมันน้อยกว่าวาฬก็ได้ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในคอนเทนต์อื่นๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง เรามีกลุ่มชิบะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
กระดาน XT เป็นกระดานระดับ tier 2 อยู่อันดับที่ 25 XT มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมี เหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ xt.com ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง saving นะครับ มีทั้ง staking ด้วย นะเราก็มีการ ใช้ staking พวกฝากยาวฝากสั้นก็ saving นะมี NFT ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่ คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึง ใช้ XT ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน spot future โซนนะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับเกเว็บ 3.0 Grayscale นะเหรียญที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะ แล้วก็ fan token นะครับ Doge นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผม ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็น สกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็น เหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะ มีการจัดการนะครับ คุณอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญ ในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบ future นะครับ เยอะแยะเลย นะ มี ETF ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน XT ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ คุณเคยใช้ Binance มายังไง XT อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ 25 นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่องคอยนิวมูลของเราก็จะใช้ ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน xt.com ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา